มาแน่ฝนชุดใหญ่ เน้นเหนืออีสาน สี่สิบ จังหวัดรับฝนคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝน จากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเข้ามา สอง วันนะครับ รวมถึงในด้านของอากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน พื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้แนวโน้มฝนอีก สิบ วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในหลายพื้นที่แอดมินได้ยินข่าวว่าในช่วงนี้ในด้านของมวลอากาศเย็นเริ่มถอยแล้ว บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ทางตอนบน เริ่มบ่นๆกันแล้วนะครับว่ายิ่งในตอนกลางวันยิ่งมีอากาศร้อนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนๆหน่อย ก็ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอยู่ โดยเฉพาะนะครับในช่วงดึกจนถึงเช้า ก็ยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นอยู่นะครับ เพราะในด้านของบริเวณเส้นขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นยังคงแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ แต่เส้นเริ่มห่างออกเรื่อยๆ ดังนั้นนะครับ ก็ยังคงมีลมแผ่วๆ ลมเย็นแผ่วๆเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในตอนเย็นนั่งอยู่ริมระเบียงนะครับ นั่งอยู่ริมหน้าบ้าน ก็ยังสัมผัสได้นะครับ ถึงคลื่นความเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมเข้ามากระทบบริเวณพื้นที่ผิวร่างกาย ก็ได้สัมผัสกับอากาศเย็นๆอยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับร้อนมากในช่วงนี้ เพราะมวลอากาศเย็นยังคงเหลือซากไว้อยู่นะครับ ยี่สิบแปด จนถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ หลังจากนั้น สามสิบ มกราคมเป็นต้นไป จนถึง หก กุมภาพันธ์ ในด้านของบริเวณขอบอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นเริ่มถอยแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ ในด้านของมวลอากาศเย็นก็จะค่อยๆยืดห่างออกไปเรื่อยๆ และจะค่อยๆหมดไปนะครับในช่วงของฤดูหนาว ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็จะได้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการกันแล้ว ก็เตรียมตัวรับมือในด้านของอากาศที่จะอุ่นขึ้นนะครับ และร้อนขึ้น ก็เตรียมตัวนะครับ ในด้านของมวลอากาศเย็นขนาดถอยไม่กี่วันนะครับเริ่มถอยตั้งแต่เมื่อวานนี้ เริ่มถอยออกห่างเรื่อยๆนะครับ จากในด้านของบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกภาคใต้ ก็จะค่อยๆถอยขึ้นมาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก็ยังคงหลงเหลือนะครับ โดยเฉพาะอากาศเย็น อากาศหนาวบริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภูนะครับ ในช่วงนี้ ดังนั้นนะครับในด้านของการถอยขึ้นไปจากบริเวณเส้นขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์ ดังนั้นก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดลุกไล่ความชื้นเข้ามานะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน โดยเฉพาะทางตอนบนๆหน่อยนะครับ ที่ถูกความชื้นพัดนำเข้ามา ก็จะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและในบางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งในวันนี้โดยจะเน้นให้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะทางตอนบนนะครับและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบนๆหน่อยก็จะมีในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองและเฝ้าระวังลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ เน้นย้ำเฝ้าระวังแจ้งเตือนในวันนี้ ซึ่งนะครับเน้นย้ำให้ในด้านของพื้นที่ฝนจะมีฝนเข้ามา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ คืนนี้บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาตากแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์น่านพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตร เพชรบูรณ์เลยชัยภูมิขอนแก่นหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครรวมถึงนครพนมก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับนอกจากฝนที่จะเริ่มเข้ามาในวันนี้เมื่อวานนี้ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับฝนไล่จากบริเวณพื้นที่จังหวัดตากเข้ามาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกฝนเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานนี้ตั้งแต่ในช่วงบ่ายค่ำดึกและในบางพื้นที่ตกจนถึงเช้านะครับฝนค่อยๆเคลื่อนมาเรื่อยๆจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่างและฝั่งตะวันตกเคลื่อนมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีรวมถึงสกลนครก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับต่อเนื่องจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันตกทางตอนบนมาที่บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบนก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับรวมถึงนครหลวงเวียงจันทร์ของสปป.ลาวก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเช่นกันเช้าของวันนี้ ซึ่งนะครับเรียกกันได้เลยว่าเป็นฝนตกข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับแต่ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนไม่มากนะครับอย่าหวังกับในด้านของฝนในชุดนี้เพราะอะไรเพราะในช่วงนี้ยังเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่นะครับบวกกับในปีนี้สภาวะของเอลนีโญปริมาณฝนน้อยนะครับโดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีนาคมฝนจะน้อยกว่าปกติอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนะครับคาดการณ์ว่าฤดูฝนในปีนี้จะเข้าช้ากว่าในทุกๆปีนะครับจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนในปลายเดือนพฤษภาคมนะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศรวมถึงประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด นอกจากนั้นแล้วนะครับในด้านของฝนที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตามที่แอดมินได้บอกเอาไว้นะครับมวลอากาศเย็นก็อ่อนกำลังลงในช่วงนี้ยังคงมีปกคลุมภาคเหนืออีสานทางตอนบนอยู่นะครับ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สามสิบ มกราคมถึง หก กุมภาพันธ์ในด้านของมวลอากาศเย็นถอยแล้วนะครับเตรียมตัวรับอากาศที่จะอุ่นขึ้นนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนกันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับยังคงเฝ้าระวังตามที่แอดมินได้บอกนะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลจะนำพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าโดยจะมีฝนเข้ามาร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวจะมีฝนเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ และขอนแก่น อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามาร้อยละยี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ